สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันแล้วกับช่อง YouTube เกตน์สิรีฟาร์ม เอาไก่หนุ่มเหยียนะครับ ใหม่ๆเพิ่งจับขึ้นฝูงมาให้ชมหนึ่งตัว ตัวนี้เป็นไก่อายุเจ็ดเดือนนะครับ น้ำหนักตอนนี้ สองจุดสี่ โล รอยชนก็ สองห้าสองหก นะครับ สวยนะครับ หน้าตารอครับ สีเยียเทาแดงนะครับ ดูว่ารอๆเลยครับตัวนี้นะ ปีกเต็มสองข้างนะครับ ไก่สวยสมบูรณ์ไม่มีตำหนินะครับ ตามสายก็จะเป็นไก่เหลี่ยมดีนะครับ ปากไหวแข้งหน้าดีเบอร์แข้งดีชุดนี้ครับ ก่อนได้ทางได้ครับ เป็นไก่ทางดีครับชุดนี้ สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อ เดี๋ยวผมจะลงไว้ที่ใต้คลิปนี้ครับ สนใจก็กดเข้าไปใต้คลิปได้เลยนะครับ ไก่เยียรอๆนะครับ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง YouTube เกตน์สิรีฟาร์มนะครับ ขอบคุณครับ